ทิตัง
สาธุอามาพันเต
สวัสดีครับมอดีบ่าวเดชนครพนมนะครับผมมาทอดผ้าป่าสามัคคีนะครับผมวัดป่ากุดแดงนะครับผมอำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนมนะครับผม
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มื้อนี้ทำบุญขึ้นปีใหม่นะครับผม
ปาณาติปาตา
เอ่อสงกรานต์เฮานะครับผมต้อนรับวันดีๆนะครับผม
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
ปีใหม่ไทยลาวนะครับ
อทินนาทานา
มื้อนี้มีบุญนะครับผมเอาบุญมาฝากนะครับผม
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เอ่อขอเชิญร่วม ศรัทธานะครับผมจากพี่น้องทั่วโลกเลยนะครับผมเอ่อเฮ็ดบุญนะครับผมสร้างศาลานะครับผม
อาทินนาทานา เวร มณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปูกระเบื้องนะครับผมวัดป่านะครับผม
กาเมสุมิจฉาจารา
สร้างศาลานะครับผมสร้างโบสถ์สร้างศาลาเด้อ
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อันนี้เป็นวัดป่านะครับผม
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ใครเห็นแล้วสิโชคดีนะครับเด้ออย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมแชร์ไปในเด้อ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มื้อนี้ทำบุญผ้าป่าเด้อพี่น้องเด้อฟังเทศน์ฟังธรรมจักมื้อหนึ่งเนาะ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคะติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสธะเย
สาธุภันเต อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ ทุติยัมปิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ ตติยัมปิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการถวายทานนะครับเพื่อขอให้ตั้งจิตตั้งใจนะครับ
รอยกพระท่านในอำเภอเราจะได้ถวายขึ้นการได้ถวายผ้าป่าแล้วในลำดับนี้ก็ว่าตามพระทายกแล้ว
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังภันเต ปิณฑปัตตานิ อังสุกุลาจิวรานิ สัปปริวรานิ ศีลวันตัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ศีลวันโต อิมานิ ภัตตานิ ปังสุกุลาจิวรานิ สัปปริวานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร ผ้าป่าต้นกัน
กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อพี่น้องนะครับผมวันนี้บ่าวเดชนครพนม
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี
มาแห่ผ้าป่านำเพิ่นเด้อ
้ แด่พระสงฆ์
สิบ่ค่อยใช้เสียงปานใดเด้อพี่น้องเด้อฟังเทศน์ฟังธรรมมื้อนี้
ขอพระสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร พร้อมกับทั้งผ้าป่าต้นกัน ที่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้น้อมนำมา อุทิศถวาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้ว จะมีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย มิตรรักและสหาย เจ้ากรรมนายเวร ตลอดจนสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่พวกข้า ได้ล่วงล้ำก้ำเกิน ขอให้มารับเอา ส่วนบุญ ส่วนกุศล ที่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำ และอุทิศถวายให้ในวันนี้ เมื่อได้รับแล้ว หากดวงวิญญาณตกทุกข์ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ หากดวงวิญญาณของท่านมีความสุขแล้ว ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป และขออวยชัยให้พร สะท้อนมายังข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้มีความสุขความเจริญเท
วัดป่ากุดแดงครับผมอำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนมเด้อพี่น้องเด้อ
ิญ
อืม วันนี้สร้างโบสถ์สร้างศาลานะครับผมวัดป่านะครับผมพี่น้อง
ญาติโยมนำผ้ามาทอด
เก็บชมบรรยากาศรอบๆนะครับผมวันนี้ได้บุญเด้อพี่น้องเด้อ
ไปถวายกันใน
กดไลค์กดแชร์นะครับผมได้บุญเด้อมื้อนี้
ญาติโยม มา
มาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับผมวันนี้ครับผม
มาติกโลโต
มีแต่ผู้จบผู้งามนะครับผมนางฟ้าเทวดานะครับผมวันนี้มาร่วมทำบุญกับบ่าวเดชนครพนมนะครับผม อืม
อิมังบังสุกุลจีวรังอัตตโมโตไมหังปาปุนาติ
สร้างโบสถ์สร้างศาลานี่แหละครับ มันยังบ่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นวัดป่านะครับผม เพิ่นสายปฏิบัติธรรมยุทธ์นะครับผมพี่น้อง ทำบุญในวันขึ้นปีใหม่นำนะครับผมสงกรานต์เฮานะครับ พระหลายรูปนะครับผมวันนี้ครับผมสายวัดป่าเนาะ
ตอนนี้เรา ได้ทอดถวายผ้าป่าแล้วทราบยอดหรือยังเนี่ยประธาน ประภัย ยอดจตุปัจจัย วันนี้นับว่าเป็นวันอุดมมงคลอย่างยิ่ง
ชัดเจนอยู่บ่ครับ
ที่เราทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกัน
ชัดเจนแล้วกดหนึ่งมาเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์นะ
มาร่วมบำเพ็ญบุญ
ถ้าบ่ชัดกดสองเด้อครับผม
ณวัดป่ากุดแดงแห่งนี้ โดยการนำของท่านนายอำเภอเรณูนคร แล้วก็ภรรยาของท่านแล้วก็
มาร่วมอนุโมทนาสาธุนะครับผมวันนี้ครับผม
ข้าราชการอำเภอเรณูนคร
วันนี้ทำบุญนะครับผม
และก็ญาติพี่น้องหลายๆหมู่บ้าน
วันปีใหม่เนาะ หลายๆบ้านคง
ญาติธรรมหลายๆอำเภอและก็หลายจังหวัดที่มาในวันนี้
จัดงานนะครับผม รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผม
ก็นับว่าเป็นอุดม
ส่งน้ำพระ
มงคลอย่างยิ่ง
นะครับผม
ที่เราได้ร่วมกันมาบำเพ็ญบุญเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้
ขออวยพรนะครับผมให้เพื่อนๆนะครับผม
แล้วก็
ทุกคนนะครับผมของบ่าวเดชนครพนมนะครับทั่วโลกนะครับผมให้อยู่ดีมีแฮงเด้อในวันปีใหม่นี้ครับ
ขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและด้วยอำนาจบุญกุศล ที่ท่านทั้งหลายได้ประกอบได้กระทำได้บำเพ็ญในวันนี้
มากับน้องฝนเฮานะครับผมนี่ดี
จงอำนวยผลให้ท่านทั้งหลายจงประสบสุข
อืม เอาต้นกันมาต้นหนึ่งนะครับผมแล้วก็มารวมกับเพื่อนนะครับผมนี่ดี
สำเร็จสวัสดิ์พัฒนามงคลทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ ตอนนี้ได้กล่าวคำถวายทานนะครับผม ถวายทรัพย์นะครับผม มาหลายครับผมทั่วสารทิศนะครับผมสองสามอำเภอพุ่นละครับผมทางอำเภอเรณูนครทางอำเภอป่าปากนะครับผม
ถ้าไม่ออกเลยคารวะก่อนเด้อปฏิเด้อเออ
หรือว่าทางในเมืองเพิ่นก็มาเด้อ วันนี้นะ
ก่อนสินับเงินนับคำนะครับเออทีนี้ กาเยนะวาจาและวาเจตสวา
ตอนเที่ยงเขามีวิดีโอนะครับผมเอ่อสาวเย้านะครับผมเตรียมรอชมเด้อ
พุเทปุกมังวะกตังมยยังพุทโธปฏิคันหันตุจยตัง กาลันตะเลสังวริตุงวะพุทเท กายเยนะวาจายะวะเจตัสวา ธัมเมภุกมังปะกตังมยยัง ธัมโมปฏิคันหันตุจยตัง กาลันตะเลสังวริตุงวะธัมเม กายเยนะวาจายะวะเจตัสวา สังเกภุกมังปะกตังมยยัง สังโฆปฏิคันหันตุจยตังกาลันตะเลสังวริตุงวะสังเก
ลำดับนี้พระสงฆ์จะได้อนุโมทนาให้พร เราท่านทั้งหลายก็ตั้งจิตตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้
เดี๋ยวบ่าวเดชสิขอถ่ายทอดจบแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
บิดามารดาปู่ย่าตายายผู้มีพระคุณทั้งหลายที่ละจากโลกนี้ไปแล้ว
เดี๋ยวเฮาสิถ่ายเก็บบรรยากาศเป็นวิดีโอปกติเด้อครับ
จงมาอนุโมทนารับเอาส่วนบุญที่เราท่านทั้งหลายได้กระทำในวันนี้
ขอกล่าวคำว่าสบายดีครับผม